การปฏิบัติธรรมนี้เป็นของสำคัญเมื่อได้ยินได้ฟังเป็นบุญเป็นกุศลประเภทหนึ่งแล้ว อันดับที่สองก็นำไปประพฤติปฏิบัติตนเองให้เป็นคนดีตามแนวทางแห่งธรรมที่ท่านสอนเอาไว้แล้วเราก็จะเป็นคนดีคนดีไปโดยลำดับลำดา <coughs> แล้วยิ่งมีการภาวนาไปด้วยทางด้านจิตใจด้วยแล้วก็ยิ่งเป็นคนเฉลียวฉลาดภายในจิตใจ ของความสุขความเจริญภายในใจมาก บรรดาผู้ที่ได้รับความสุขในโลกนี้ยกตัวอย่างขึ้นเลยก็ได้นะ <coughs> ท่านผู้มุ่งอดมุ่งทำไปปฏิบัติอยู่ในป่าในเขาตามถ้ำเงื้อมผา ท่านผู้นี้แหละตั้งแต่ครั้งพุทธกาลมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ เป็นท่านผู้ได้ เริ่มเห็นภัยและเห็นคุณโดยลำดับลำดา จนกระทั่งถึงวิมุตติหลุดพ้น จากกิเลสตัณหาทั้งหลายจิตใจมีความสว่างกระจ่างแจ้งอยู่ภายในจิตใจจากการอบรมด้วยจิตภาวนาทางด้านจิตใจ นี่แหละความสุขจะอยู่ที่ใจความทุกข์ทุกข์จนกระทั่งถึงมหันตทุกข์ก็อยู่ที่ใจ <coughs> ความสุขจนกระทั่งถึงบรมสุขก็อยู่ที่ใจขอให้ท่านทั้งหลายได้อบรมจิตใจให้ดีเถิดคนเรามันไม่ดีมาตั้งแต่วันเกิดการตั้งชื่อตั้งนามให้ตั้งเท่าไรก็ได้ตั้งในดีใน <coughs> อะไรจรวดถึงจรวดดาวเทียมก็มีแต่ชื่อแต่นามลมปากเท่านั้นแหละถ้าไม่ทำเจ้าของให้ดีนี่มันไม่ดีเพราะฉะนั้นจึงทำเจ้าของให้ดีใครจะตั้งชื่อตั้งนามตั้งอะไรก็ตามเถอะขอให้เจ้าของมีธรรมเป็นเครื่องอยู่ของใจและเป็นที่สงบเย็นใจ <coughs> ในครั้งพุทธกาลที่เราได้กราบไหว้บูชาอยู่ทุกวันนี้ที่เรียกว่าสังฆังสรณังคัจฉามิ นี่คือองค์พระอรหันต์ สังฆังสรณังคัจฉามิคือท่านผู้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วเป็นที่ตายใจของโลกเป็นคู่เคียงกันกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสามรัตนะแก้วอันประเสริฐสามดวงที่เรากราบอยู่ทุกวันนี้ นี่แหละเรากราบธรรมอันนี้แหละนี่ท่านบำเพ็ญอยู่ในป่าในเขา <coughs> แล้วได้สำเร็จธรรมอันวิเศษมาธรรมประเภทนั้นจะมีตั้งแต่ครั้งพุทธกาลนั้นเหรอ ในสมัยปัจจุบันนี้เหือดแห้งไปหมดแล้วเหรอธรรมพระพุทธเจ้าที่สอนไว้ว่าสวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมอันพระผู้มีพระเจ้าตรัสไว้ดีแล้วหรือตรัสไว้ชอบแล้วนั้น หายหน้าพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงเป็นความสูญหายไปหมดแล้วเหรอ จะไม่เป็นไปตามคำสอนพระเจ้าที่ว่าสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วบ้างเหรอเป็นยังไงนี่ สวากขาตธรรมคือธรรมคงเส้นคงวาหนาแน่น <coughs> ให้ความดีงามแก่ผู้ปฏิบัตินับแต่ครั้งพุทธกาลมาถึงปัจจุบันนี้ขอทำเป็นสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วเป็นแนวทางที่ ให้ผู้ปฏิบัติทั้งหลายในหลุดพ้นจากถูกจิตใจสว่างไสวเป็นลำดับจนกระทั่งถึงวิมุตติปริพานได้เช่นเดียวกับครั้งพุทธกาล ไม่มีอะไรเสมอเหมือนกัน <coughs> มันเสมอเหมือนเลยนี่ <coughs> หลวงปู่เขียนนี่ก็ <coughs> ท่านก็แต่ก่อนท่านเรียนเป็นปริญญา9ประโยคเป็นนักเรียนด้วยกันนั่นแหละแต่เรามันวาสนาน้อยเดียวพอได้3ประโยคแล้วก็หยุดท่านก็เอาซะจนกระทั่งถึง9ประโยคผมมาเอาให้เป็นเจ้าคณะจังหวัดท่านก็เป็นให้พอสมควรเพื่อไม่เสียน้ำใจซึ่งกันและกันท่านก็ลาออกมาอยู่ที่วัดบ้านโพนเหล่านี้แหละท่านอุตส่าห์พยายามปฏิบัติตน <coughs> อย่างเงียบๆนะหลวงปู่แหวนนี่เป็นเพื่อนกันกับเรา อายุก็เท่ากันพรรษาก็เท่ากัน แต่ปริญญาท่านได้9ประโยคหลวงตาวัวได้3ประโยคจากนั้นก็ประพฤติปฏิบัติไปมาหาสู่กันอยู่เสมอหลังจากการศึกษาเราเรียนแล้วมาอยู่ประพฤติปฏิบัติในป่าดังที่วัดบ้านโพนวัดป่าบ้านตาด ได้นี่ประสานความประสานกันอยู่โดยสม่ำเสมอนี่พอทราบ ว่า ท่านมรณภาพแล้วอัฐิท่านกลายเป็นพระธาตุแล้วนี่เป็นยังไง ลงอัฐิได้กลายเป็นพระธาตุนั้นเรียกว่าตีกราความเป็นพระอรหันต์สิ้นกิเลสโดยสิ้นเชิง หรือสิ้นกิเลสโดยสมบูรณ์แล้วนี่แหละท่านปฏิบัติท่านจะปรากฏเด่นชัดอยู่อย่างนี้แหละถ้าปฏิบัติตาม ลงอัฐิได้กลายเป็นพระธาตุแล้วเป็นเครื่องยืนยันไม่ต้องถามใคร เป็นเครื่องยืนยันอยู่ในตัวเสร็จเป็นสักขีพยานแน่นหนามั่นคงว่านี้คือท่านผู้บริสุทธิ์แล้วโดยสิ้นเชิงได้แก่เป็นพระอรหันต์ นี่แหละอัฐิที่กลายเป็นพระธาตุแล้วเป็นอย่างนั้น นี่ก็ <coughs> อัฐิของท่านก็กลายเป็นพระธาตุเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงถึงเป็น ท่านอยู่ใน ป่าที่ท่านก็บำเพ็ญภาวนาอย่างเงียบๆของท่านธรรมของท่านกังวานขึ้นที่หัวใจ บำเพ็ญไปตลอดตลอดจนกระทั่งถึงความพ้นทุกข์หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงโดยชอบเป็นพระอรหันต์ขึ้นมาอัฐิได้กลายเป็นพระธาตุขึ้นมาดังที่เราเห็นนี่แหละ นี่ละธรรมพระพุทธเจ้าเรียกว่าสวากขาโตภควตาธัมโม ไม่มีที่จะแก้ไขดัดแปลงให้เป็นอย่างอื่นอย่างใดได้อีกเลยเพราะเป็นธรรมที่ <coughs> แน่นอนแม่นยำจากสวากขาตธรรมที่ตรัสไว้ชอบแล้วนั้นจึงขอให้บรรดาพี่น้องทั้งหลายประพฤติปฏิบัติตามพุทธศาสนาที่ท่านสอนไว้นี้อยู่ตามบ้านตามเรือนเราทำได้ทั้งบาปทั้งบุญทั้งคุณทั้งโทษทำได้หมด เรา สามารถที่จะทำความดีงามได้ทั้ง ที่เราอยู่ในบ้านในเรือนของเรา อยู่ในป่าในเขาไม่สร้างก็ไม่ได้นะเช่นไปอยู่ในป่าเฉยๆเช่นกรรมฐานเป็นนั่งโก้อยู่เฉยไม่สอดแสวงหาธรรมก็เป็นกรรมฐานในป่าสู้อีแก้งก็ไม่ได้นะอีแก้งเขาอยู่ในป่า เขาเป็นสัตว์สมควรแล้วเป็นสัตว์ไอ้พระไปเป็นสัตว์ไปเป็นอีแก้งเป็นกวาง เป็นหมูอย่างนี้มันใช่ไม่ได้นะไม่มีธรรมภายในใจ ต้องมีธรรมภายในใจเป็นของสำคัญ การภาวนานี่แหละเป็นของสำคัญที่จะได้มองทะลุ ผู้ใดได้ภาวนาได้เห็นอรรถเห็นธรรมเข้าเป็นลำดับแล้วจะเป็นผู้หายสงสัยในบุญและบาปนรกสวรรค์พรหมโลกถึงนิพพานไปเป็นลำดับลำดาไม่ต้องทูลถามพระพุทธเจ้าแหละ เพราะพระองค์สอนไว้แล้วว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มี จนกระทั่งถึงนิพพานมีนี่ทรง สอนไว้ด้วยความรู้แจ้งแทงทะลุท่านเรียกว่าโลกวิทู รู้แจ้งทั้งโลกนอกโลกในตลอดทั่วถึงแล้วนำธรรมเหล่านี้มาสอนโลกตามความมีความเป็นไม่ทรงลบล้างแต่สิ่งใดไม่ว่าชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ละเอียดละออหนักขนาดไหนใหญ่หรือเล็กขนาดไหนทรงยอมรับ ความมีเป็นจริงของสิ่งเหล่านั้นโดยลำดับเพราะฉะนั้นท่านทรงยอมรับด้วยทรงรู้ทรงเห็นแล้วด้วยว่าบาปมีบุญมีก็พากันฟังเสียงอัดเสียงธรรมท่านผู้เป็นจอมปราชญ์คือพระพุทธเจ้าของเรา ว่านรกมีสวรรค์มี ให้พากันฟังให้พากันปฏิบัติตาม จนกระทั่งถึงนิพพาน นี่ล้วนแล้วตั้งแต่จอมปราชญ์ที่คือพระพุทธเจ้า เป็น จอมปราชญ์องค์สำคัญในปัจจุบันที่เป็นพุทธศาสนาอยู่ทุกวันนี้ สอนไว้เช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ผ่านมาแล้วสอนบาปบุญนรกสวรรค์แบบเดียวกันเลย ไม่มีพระพุทธเจ้าพระองค์ใด ที่ได้มาตรัสรู้แล้วสอนแหวกแนวกัน เช่นบาปมีมาดั้งเดิมบุญมีมาดั้งเดิมนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานมีมาดั้งเดิมตั้งแต่กาลไหนๆแต่พระพุทธเจ้าองค์นี้มาอุตริสอนบอกว่าไม่มีไม่มีอย่างนี้ไม่เคยมีในพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ท่านสอนแบบเดียวกันหมดเพราะท่านรู้ท่านเห็นแบบเดียวกัน เมื่อรู้เห็นแบบเดียวกันจะลบล้างได้อย่างไรก็ต้องนำสิ่งที่รู้ที่เห็นที่เป็นทั้งดีทั้งชั่วทั้งสูงทั้งต่ำนั้นมาสั่งสอนสัตว์โลก ส่วนใดที่ไม่ดีก็ให้โลก ทั้งหลายละต้นเหตุแห่งหนทางที่จะไปทางไม่ดีเช่นลงนรกเป็นต้นก็อย่าพากันสร้างบาปสร้างกรรมให้มากนักแล้วจะลงนรกหลุมที่ เร็วที่สุดร้อนที่สุดนั่นแหละ ผู้ที่สร้างบุญสร้างกุศลสร้างได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งไป สุคติ โลกสวรรค์สูงไปเป็นลำดับตั้งแต่มนุษย์เราถึง เทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมจากนั้นก้าวเข้าสู่นิพพานได้ด้วยการสร้างความดีของตน จึงขอให้พากันประพฤติปฏิบัติศาสนาของพระพุทธเจ้าเป็นศาสนาที่แน่นอนแม่นยำตายใจได้แล้วจะรู้ได้ด้วยการปฏิบัติ เราอ่านตามตำรับตำรานี่ อ่านไปเท่าไหร่ก็ตามตำรับตำราบอกว่านรกมีสวรรค์มีพรหมโลกมีนิพพานมี อ่านเท่าไหร่ก็อ่านกันถ้ากิเลสยังมีอยู่หัวใจหัวใจของผู้อ่านหนังสือมีกิเลสเวลาไปอ่านธรรมที่บริสุทธิ์ขนาดไหนมันก็เอาความมัวหมองมืดตื้อเข้าไปขวางธรรมขวางธรรมอยู่นั่นเนี่ยพออ่านว่า บาปมีบาปมีจริงเหรอนั่น บุญมีบุญมีจริงเหรอแล้วลบล้างด้วยว่าบาปไม่มีบุญไม่มีอ่านเฉยๆอ่านคัมภีร์ แล้ว นรกสวรรค์นิพพานมีอ่านไปมีจริงเหรอสุดท้ายก็บอกว่าไม่มีลบล้างไปเลยนี่แหละกิเลสมันอยู่ภายในใจของเราอ่านธรรมะจะเป็นธรรมะบริสุทธิ์ขนาดไหนก็ตามเมื่อกิเลสความสกปรกอยู่ภายในใจมันไม่ยอมเชื่ออรรถเชื่อธรรมมันก็เชื่อไปทางกิเลสนั้นเสียมันก็ไม่กลัวบาปทำแต่บาปแต่กรรมหาบแต่บาปแต่กรรมแต่ตัวของตัวขั้นหนักมากหนักมากเข้าไปก็เวลาชีวิตยังมีอยู่ก็เป็นคนหมดคุณค่าหมดราคาตายลงไปแล้วจมลงไปเลยตามทางที่ศาสดาสอนไว้ไม่ผิดลงนรกคนสร้างบาปสร้างกรรมมากๆให้ไปสวรรค์นิพพานไม่เคยมีศาสดาองค์ใดสอนไว้เลย มีตั้งแต่ลงนรกด้วยกันทั้งนั้นผู้สร้างคุณงามความดี จนเต็มเม็ดเต็มหน่วยตั้งแต่พื้นๆจนกระทั่งถึงนิพพานไปสวรรค์ไปนิพพานด้วยกันทั้งนั้น ไม่เป็นอื่นนี่จึงเรียกว่าสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วยังขอให้พี่น้องทั้งหลายตั้งใจประพฤติปฏิบัติ